สวัสดีครับ คลิปนี้ขอพาทุกคนไปเที่ยวยังอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่กันครับ ซึ่งเป็นแหล่งเช็คอินหลักที่คนส่วนใหญ่มาเที่ยวเชียงดาว แล้วจะต้องมาที่นี่กัน และที่นี่ก็คือ วัดถ้ำเชียงดาวครับ ระหว่างสองข้างทางนี้ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และมักจะมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถถ่ายรูปกัน เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยครับ และข้างหน้านี้ก็เป็นซุ้มประตูเข้าบ้านถ้ำเพื่อแสดงให้รู้ว่าเราได้เข้ามาสู่เขตวัดบ้านถ้ำแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงยังวัดถ้ำเชียงดาวแล้วครับ นี่ครับ หลังจากที่ซื้อบัตรค่าเข้าชมครับ คนละ ยี่สิบ บาทนะครับ คนละสามบาท ตอนนี้ก็ได้ เข้ามาสู่ทางเข้าของ ถ้ำหลวงเชียงดาวแล้วนะครับ รู้สึกว่า อากาศจะเย็นดีครับ ภายในถ้ำ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันครับ นี่ครับ ภายในถ้ำรู้สึกว่า อากาศเย็นมากครับ ส่วนภายในถ้ำครับ ก็จะมีจุดต่างๆครับที่เขาจะให้เราได้เดินชมครับ ตามที่เขาแนะนำไว้ครับ ส่วนบางจุดที่ เป็นจุดที่ค่อนข้างจะอันตรายครับ ต้องมีไกด์นำเที่ยวครับ ก็จะมีการเสียค่าบริการให้ด้วยครับ ส่วนความยาวของถ้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เมตรครับ ก็จะมีแสงสว่าง ตลอดทางครับ ให้เราสามารถเดินชมภายในถ้ำได้ครับ สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นสุดเขตที่เราสามารถที่จะเดินเยี่ยมชมภายในถ้ำได้ด้วยตนเองครับ ส่วนทางกลับเราก็จะเดินวนกลับทางเดิมครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ